สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแบมจะมาสอนสูตรชงเมนูบ๊วยน้ำผึ้งโซดาขนาดแก้ว 22 oz ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ 1. บ๊วยดองค่ะ 2. น้ำเชื่อมของมิตรผลค่ะ 3. โซดาสิงห์ค่ะ และ 4. น้ำผึ้งค่ะ ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ วิธีการชงนะคะแบมจะใส่บ๊วยลูกเล็กนะคะ ไปที่ 3 ลูกค่ะ ตามด้วยน้ำบ๊วยนะคะ 3 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะแบมจะใช้ช้อนกดเม็ดบ๊วยให้ละเอียดนะคะ ความละเอียดของเขานะคะ ให้ละเอียดหยาบพอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เมื่อบ๊วยละเอียดดีแล้วนะคะ แบมจะใส่น้ำผึ้งไปที่ 30 ml ค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำเชื่อม 30 ml ค่ะ และสุดท้ายตามด้วยโซดา 150 ml ค่ะ จากนั้นแบมจะชงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายรวมกันดีแล้วนะคะ ตักน้ำแข็งบดละเอียดใส่แก้วได้เลยค่ะ จากนั้นเทน้ำชงของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ บ๊วยน้ำผึ้งโซดาแก้ว 22 oz ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่ชอบหวานนะคะ ให้ลดน้ำผึ้งลงนะคะ เหลือ 20 ml นะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจอยากเปิดร้านกาแฟโบราณนะคะ แต่ไม่มีพื้นฐานไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะ แบมแนะนำคอร์สออนไลน์ของแบมเลยค่ะ แบมสอนสูตรเย็นให้ทั้งหมด 40 เมนูนะคะ และในกลุ่มจะมีสูตรใหม่อัปเดตให้ตลอดค่ะ ในกลุ่มจะสอนเป็นวิดีโอนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็สามารถชงได้แน่นอนค่ะ และเข้ากลุ่มแล้วนะคะ สามารถอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะ และจะมีสูตรใหม่อัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ 490 บาทนะคะ วันนี้แบมลดพิเศษให้นะคะ เหลือเพียงคนละ 189 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความทางเพจได้เลยนะคะ และแจ้งแอดมินว่าโปร 189 นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แบมด้วยนะคะสำหรับวันนี้แบมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ